สวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมกับหมวกเพื่อใช้สำหรับการเดินทางนะครับ ที่เราจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อันนี้ได้มาทดลองนะครับผม ก็บนหมวกมีอุปกรณ์ตัวนี้อยู่แหมเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นหนึ่งเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เขาติดไว้บนปีกหมวกแก๊ปเนี่ยครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองกดเปิด เปิดแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าด้านหน้าของเราเนี่ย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 ตอนนี้เจอโทรศัพท์ มือถือนะครับ มันใกล้อยู่ในระยะทำการอ่าอันนี้ถ้าเราต่ำลงมาก็ไม่นะครับ แต่ถ้าผมก้มปุ๊บเนี่ยอ่ามันก็จะสั่นสั่นสั่นอย่างเงี้ยครับอ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตไปลองอ่าตอนนี้เพื่อนๆอยู่ กับผมนะครับอ่าอันนี้คือประตู นี่นี่จะถึงประตูหรือกำแพงเออแต่ถ้ากระจกเขาไม่เขาไม่เขาไม่ตอบสนองเนาะแต่ถ้าตรงนี้เป็นปูนนี่ตรงนี้ปูนเขาตอบสนองเดี๋ยวเราลองไปด้านนอกกันเปิดประตูเดี๋ยวไปกับผมนะครับอ่า อันนี้มากับผมนะครับอันนี้ถ้าเราเดินเข้ากำแพงนี่จะถึงกำแพงระยะทำการเดี๋ยวลองดูครับระยะทำการจากผมถึงกำแพงเข้ามาปุ๊บ อ่าประมาณเท่านี้ฟุตกว่าๆเหรออ่าเนี่ยครับผมอ่า ปึ๊บลองเดิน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 นะครับลองเดินลองเดินลองเดินตรงนี้จะชนไหมอ่านี่เกือบถึงแล้วก็ประมาณ ฟุตกว่าๆตรงนี้นะครับผมอ่ะก็ถือว่า เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มายืมทดลองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องนี้หน่อยครับนี่อ่ะปิดก่อนปิดก่อน เขามีเซ็นเซอร์อยู่ตรงกลางตรงเนี้ยอ่าตรงกลางอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เอาไว้ป้องกันส่วนด้านบนของเรานะครับผม ก็คือในส่วนของหัวของเราที่จะไปชนใต้สะพานลอยต้นไม้ป้ายต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปคุยข้างในดีกว่าครับผม กลับมาเป็นรูปแบบของเสียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมอันนี้เป็น หมวกแก๊ปที่มีการติดอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเป็นผลงานของน้องที่ชื่อว่าน้องไมกี้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าที่มาที่ไปนะครับนี่กดปุ๊บโอ้โห อ่าหมวกนี้เป็นหมวกต้นแบบอืมเป็นรุ่นแรกหมวกใบแรกที่เขาผลิตขึ้นมาเลย น้อง ไมกี้ปัจจุบันอายุยังแค่สิบกว่าขวบสิบสี่เองมั้งครับผมพอดีวันนั้นที่น้องเขามาที่ มูลนิธิคนตาบอดไทยเนี่ยผมไม่อยู่นะครับแต่พอ ผมกลับมาอีก สามสี่ วันเนี่ยก็ น้องที่เขาได้พูดคุยกับ น้องไมกี้เนี่ยและคุณพ่อก็ได้เอาไม้หมวกมาให้ผมยืมทดลองผมทดลองมาแล้วเป็นเวลาสามวันนะครับที่ใส่เดินทาง จากบ้านมาที่ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้าแล้วก็เดินทางด้วย การเดินเท้าด้วยนะครับผมก็ได้ทดสอบตัวเนี้ยว่ามันจะช่วยปกป้อง ในส่วนของส่วนบริเวณหัวเราได้มากน้อยเพียงใดนะครับผมเพราะว่าเขาก็จะมาขอเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะไปพัฒนาอีกจริงๆมีอีกใบหนึ่งที่มีระบบเสียงด้วย มีพี่อีกท่านหนึ่งเอาไปทดลองและทดสอบอยู่นะครับผม น้องไมกี้บอกว่าเคยเดินทางไปในที่ต่างๆแล้วเผอิญครั้งหนึ่งเจอ คนตาบอดนะครับมีแผลบนหัวเยอะก็เลยได้เข้าไปสอบถามผลปรากฏว่าคนตาบอดคนนั้นก็แจ้งว่าเนี่ยก็หัวเราเนี่ยก็ไปชนต้นไม้บ้างเข้าใต้สะพานลอยบ้างหรือมีป้ายต่างๆบ้างนะครับผมก็ ข้างล่างเนี่ยส่วนตั้งแต่ประมาณ เอวเราลงไปเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเรามีไม้เท้าขาวป้องกันอยู่แล้วแต่ส่วนบนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นปัญหา น้องก็มีคุณพ่อเป็นวิศวกรนะครับก็ได้มาปรึกษาคุณพ่อแล้วก็ได้คุณพ่อก็ได้ช่วยกันออกแบบและพัฒนากับน้องไมกี้เลยที่จะพัฒนาอุปกรณ์ตัวนี้ออกมาที่เป็นต้นแบบเพื่อให้คนตาบอดได้ใช้งานกันแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นของการทดลองและทดสอบเพื่อปรับจูนและในอนาคตอาจจะมีการจำหน่ายก็ได้นะครับอ่ะซึ่งตัวนี้ ก็ ใช้หมวกแก๊ปปกติทั่วไปของเราเลยครับแล้วก็เอาตัว อุปกรณ์ตัวนี้มาแปะไว้อยู่ข้างบนแล้วก็มีผ้าที่จะมาหุ้มตัวอุปกรณ์ตัวนี้ไว้ก็เป็นผ้าลักษณะเดียวกันกับตัวตัวหมวกเนาะอ่าน่าจะเป็นผ้าไนล่อนเนี่ยนะครับเป็นผ้ายางเนี่ยผ้ายางยืดหรือเปล่าเนี่ยอ่า ก็ปิดดูแล้วออกมาอย่างสวยงามอ่าแล้วด้านหลังของอุปกรณ์ตัวนี้จะมีช่องเสียบชาร์จอยู่ก็เอาไว้ใช้สำหรับเสียบชาร์จได้เพราะตัวนี้เป็นแบตในตัวนะครับผมซึ่งจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่บนด้านหน้าหนึ่งปุ่มนะครับตัวนี้กดแล้วจะเกิดแบบนี้ อันนี้คืออยู่ในรัศมีของการสั่นถ้า ไม่มีอะไรบังเซ็นเซอร์ซึ่งเซ็นเซอร์เนี่ยน่าจะใช้ระยะประมาณเดี๋ยวนะครับอ่า ปึ๊บประมาณสามสิบเซนได้ครับผมประมาณฟุตหนึ่งเนี่ยครับถ้าออกระยะห่างเกินฟุตหนึ่งเนี่ยเขาก็จะไม่สั่นเนี่ยอันนี้อันนี้อยู่ในฟุตหนึ่งอันนี้อยู่ในฟุตหนึ่งนะครับอ่านี่นี่ฟุตหนึ่งถ้าอันนี้ผมผมใช้มือโบกผ่านอ่าปึ๊บอันนี้ไม่มีอะไรขวางแล้วอันนี้มีอะไรขวาง อ่าอันนี้ไม่มีอะไรขวางอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมก็ใช้หลักการง่ายๆของเซ็นเซอร์โดยก็จะมีการปรับจูนระยะของเขาก็จะเป็นการทดสอบไปด้วยแต่ว่าข้อหนึ่งที่เจอคือเรื่องของกระจกใสเนี่ยที่เขาอาจจะไม่ค่อย detect นะครับอันนี้หน้าจอคอมได้ไหมหน้าจอคอมอ่าอ๋อหน้าจอคอมอืมหน้าจอคอมก็เหมือนมีเงาสะท้อนอ่ะเอออ่าได้ได้หน้าจอคอมได้อ่าหน้าจอคอมได้แต่กระจกใสไม่ได้นะครับผมอ่ะก็ ต้องขอขอบคุณนะอาสาสมัครท่านหนึ่งที่ได้ติดที่แบบไปติดตามรายการ หนึ่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กใน ช่องทางต่างๆนะครับผมแล้ว ได้ฟังรายการดูชมรายการของน้องกับคุณพ่อที่ได้ไปออกรายการนั้นแล้วก็เลยติดต่อน้องเข้าไปว่าอยากที่จะ นำ หมวกตรงเนี้ย สักสองชุดมา มอบให้กับทาง ทีมงานของมูลนิธิคนตาบอดไทยเพราะทางเราเองก็มีเจ้าหน้าที่เป็นคนตาบอดอ่าหลังจากนั้นครับผมแม่อาสาสมัครเราก็ได้ติดต่อไปปุ๊บทางน้องมากกี้และคุณพ่อทราบนะครับว่าเอ้ยจะมาเอามาให้มูลนิธิคนตาบอดไทยสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเหรออ่าทางน้องและคุณพ่อก็เข้ามามอบให้เองเลยไม่ได้คิดมูลค่าแล้วก็มาแนะนำแต่วันนั้นผมไม่ได้อยู่ก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะครับผม แต่ผมเองก็ ผ่านไปคือเออผมลาวันศุกร์นู้นนะครับผมอ่าศุกร์ที่สิบนะอ่าศุกร์ที่สิบผมอ่าบริการหมอคอมหยุดนะครับมีการใช้วันลาพักร้อนไปพอมาวันจันทร์ที่สิบสามก็น้องเขาก็เลยให้ไปทดสอบผมก็ทดสอบสิบสี่ สิบห้า สิบหกอ่ารู้สึกเออเอามาให้เอามาให้สิบสี่กุมภาพันธ์สิผมทดสอบสิบห้า สิบหกและวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับผมก็ในการทดสอบนะครับผม สำหรับตัวผมผมอยากให้มีระบบคือมีสามระบบในตัวเดียวเลยคือมีสวิตช์สลับนะ เป็นสั่นอย่างเดียวเสียงอย่างเดียวหรือทั้งเสียงทั้งสั่นเพราะในบางจังหวะเออเวลาที่ผมอยู่ในที่ที่ บรรยากาศที่มันเสียงดังจอแจเนี่ยอ่าตรงนี้ก็ การสั่นเนี่ยผมจะรู้สึกค่อนข้างน้อยแล้วการ detect กระจกเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีอะไรที่ detect กระจกใสได้มั่งเพราะในหลายๆครั้งผมก็เคยเหมือนกันแบบเดินไม่ใช้ไม้เท้าแล้วชนเข้าไปดังตึ้งชนกระจกนะครับผมอ่า อ่าก็ก็เออไม่ใช่เฉพาะกระจกหรอก ประตูประตูหรืออะไรบางครั้งเวลาไปสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยก็เคยชนสงเสาก็เคยชนถ้ามีเจ้าตัวเนี้ยผมผมว่าผมปลอดภัยอย่างหนึ่งตอนเข้าใต้สะพานลอยเนี่ยผมผมรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นเพราะอย่างน้อยหนึ่ง เนี่ยพอใส่หมวกเนี่ยมันชนเข้าไปที่หมวกแล้วแต่อันเนี้ยมันสั่นก่อน สั่นก่อนประมาณฟุตหนึ่งก่อนที่เราจะชนเข้าใต้สะพานลอยอย่างเงี้ยเออซึ่ง มัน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 เราเบรกทันน่ะแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเราเข้าใต้สะพานลอยหรือมีป้ายอะไรที่สูงประมาณหัวเราเนี่ย เราหัวเราชนไปแล้วแล้วเบรกไม่ทันแต่ตรงนี้มันมีระยะประมาณฟุตหนึ่งเบรกทันแต่ผมก็อยากนำเสนอว่าเพิ่มเป็นฟุตครึ่งหรือสองฟุตจะได้ไหมแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อเพิ่มระยะห่างไปเรื่อยๆมันจะ เอ่อสั่นตลอดเวลาหรือเปล่าเพราะยิ่งยิ่งระยะมัน ไกลมากมันก็จะสั่นบ่อยน้องเขาก็เลยคิดว่าที่หนึ่งฟุตเอออาจจะเพิ่มเป็นสี่สิบเซนหรือห้าสิบเซนสี่สิบห้าเซนลองดูไหม เพราะว่ารู้สึกว่าฟุตหนึ่งเนี่ยมันก้าวเดียวแต่แต่บางทีเราก็พอยั้งทันมันมันก็ช่วยได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้มาทดสอบแล้วหวังว่า น้องเขาจะพัฒนาออกมาแล้วใครที่สนใจเนี่ยที่เดินทางบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะได้ไปอุดหนุนน้องเขานะครับผมเพื่อให้น้องเขาพัฒนาอุปกรณ์ อะไรที่เป็นประโยชน์กับคนพิการมากขึ้นเข้าใจว่าไม่ได้พัฒนาแค่ หมวกตัวนี้ตัวเดียวนะพัฒนาอีกหลายๆตัวเลยด้วยเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะไปขอยืมลองหมวกอีกใบหนึ่งดูนะว่าเอ ที่มีแบบเป็นเป็นตัวที่อัปเกรดเป็นตัวที่สองแล้วจะเป็นยังไงกันครับอ่ะวันนี้ก็ได้นำอะไรที่ได้ทดสอบและทดลองนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือพวกเราคนตาบอดในการเดินทางให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับมาบอกเล่าเก้าสิบกันว่าได้ทดลองอะไรกับเจ้าหมวกใบนี้นำความรู้เหล่านี้ไปเพื่อไป สั่งสมและต่อยอดนะครับเพราะว่าเคยมีนักเรียนนักศึกษาคิดเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เยอะแต่ว่ามีน้องคนนี้ครับคิดและประดิษฐ์แล้วก็เริ่มที่จะ ทดสอบอย่างเป็นจริงเป็นจังและคุณคุณพ่อให้การสนับสนุนด้วยนะครับขอบคุณน้องไมกี้แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับผมโอเคลาไปก่อนแล้วครับกับผมสีโชคบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับสวัสดีครับผม
หมวกนี้นะครับ บนตัวหมวกเขียนว่า I see for the Blind I เว้นวรรค S W E เว้นวรรค for the Blind นะครับผม ก็น่าจะเป็นชื่อของหมวกนี้นะครับ